สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ แต่ว่าวันนี้ออยไม่ได้มาเป็นสายออฟโรดนะคะ แต่ว่ามาจัดเต็มในแนวสายตัวเตี้ยเลยนะคะสำหรับวัยรุ่นเลยสำหรับคันนี้นะคะโหลดเตี้ยจนลืมไปเลยว่าเคยยกสูงมาก่อนนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XLT นะคะ เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท มาพร้อมกับสีเทาดำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ และยังรองรับน้ำมันดีเซลแล้วทุกประเภทด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวอาจจะพาไปชมกันว่าได้มีชุดแต่ง หรือติดตั้งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้าง และมีระบบออปชันอะไรบ้างที่มาจากโรงงานนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็เป็นหน้ากระจังที่มาจากโรงงานเลย เป็นหน้ากระจังแท้จาก Ford จะเป็นสีดำเงาพร้อมตะแกรงรังผึ้งนะคะ ส่วนตรงกลางจะมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ แบบนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย และไฟหน้าเราก็ยังเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ และก็มีไฟตัดหมอกมาให้ครบถ้วนเลย ก็อย่างที่ออยแจ้งนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ในแนวสายซิ่งเอาใจวัยรุ่นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอะไรที่มาจากโรงงานเดิมๆซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นไฮไลท์ในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อแม็กเราเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะ เป็นยางของตัว ดีเซนตินะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะสำหรับคันนี้ปกติแล้ว XLT ตัวนี้จะเป็น XLT ยกสูงนะคะ แล้วก็ได้มีการจัดทรงโหลดลงให้นะคะ คันนี้นะคะโหลดด้านหน้าลงอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ด้านท้ายนะคะอยู่ที่ สี่ นิ้ว ที่เห็นเป็นทรงแบบนี้นะคะ ออยได้เปลี่ยนชุดโหลดให้ทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนโช้คให้ทั้งหมด สี่ ต้นเลยทั้งหน้าและหลังนะคะ แล้วก็มีการตัดสปริงช่วยซับอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ก็จะออกแบบมาแบบนี้เลยสำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น แนวที่ลูกค้า request และขอมาแบบนี้เลย ส่วนกระจกมองข้างมือจับต่างๆ ที่มาจากโรงงานคันนี้นะคะ เขาจะเป็นสีดำเงามาให้เลย ส่วนฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้คุณลูกค้านะคะ รู้สึกสบายตาและยังมีความเป็นส่วนตัวนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าเป็นผู้ขับขี่แล้วอยู่ภายในตัวรถ จะรู้สึกสบายตานะคะ เพราะว่ามันจะดูโล่งและสว่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อเลยว่าภายในตัวรถคันนี้เขามีออปชั่น อะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้ด้านในมาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลย เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ช่วยคุณลูกค้านะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อมฝุ่นนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ และยังมีระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสาย แล้วก็ระบบ Cruise Control นะคะ ช่วยรักษาความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วย พร้อมระบบใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะส่วนหน้าจอเราเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay มาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ใช้งานง่ายเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ต่อสายเชื่อมต่อเข้ากับตัวรถ เมื่อเกิดอุบัติเหตุรุ่นนี้ยังสามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับตัวรถเท่านั้นเอง ระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานหรือตัว Airbag ทำงานนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ อ่า เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดเลย ขับสนุกแน่นอนสำหรับวัยรุ่นที่ชอบสายนี้แนวนี้นะคะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลย ค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ก็อย่างที่ออยแจ้งในตอนต้นนะคะ ว่าคันนี้ออยก็ได้มีการโหลดด้านหลังลงให้นะคะ อยู่ที่ สี่ นิ้วเลย โดยการเปลี่ยนโช้คด้านหลังนะคะ พร้อมกับย้ายแหนบด้านหลังนะคะ เพื่อให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเหมือนกับรถเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เขายังมาพร้อมกับกันชนนะคะ เป็นกันชนท้ายทรงห้างนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงาน ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ออยได้มีการ test ทุกสิ่งอย่างให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว รวมถึงสติกเกอร์ Ranger เราก็มีมาให้แล้วนะคะ ด้านหลังมีโลโก้มาให้นะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็ต่างเรียบๆ แต่ก็ดูหล่อ และก็ดูสวยเป็นอีกแนวหนึ่งที่ดูค่อนข้างแปลกใหม่ในสายของตัว Ford Ranger เรานะคะ ส่วนมากจะเป็นนิยมเป็นสายออฟโรดนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้โปรโมชั่นชุดแต่งแนวนี้ หรือมีงบประมาณในการแต่งเท่าไหร่ก็ลองทักเข้ามาคุยกับออยก่อนได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ออยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ และเดี๋ยวออยจะพารถหล่อๆสวยๆมาให้ได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ